ทองวันที่ สิบห้า นะครับสำหรับวันอังคารเนาะ ทองตอนนี้ได้มีการชน demand zone ของ สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ชนแล้วเด้งขึ้นเลยนะ ทีนี้ก็ยังคงเป็นหน้า buy อยู่นะครับตอนนี้ อ่าหนึ่งชั่วโมงก็ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็วันนี้เน้นย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ มันอาจจะย่อมาชนโซน demand ตรงนี้นะครับสาม สอง หนึ่ง หนึ่งตรงนี้แล้วเด้งขึ้นนะวันนี้นะครับ เป้านะครับ เป้า เป้าข้างบนก็คืออาจจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะ อาจจะเป็น สามสองหกศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ถึงก็อยู่ที่ high ก่อนหน้า high ก่อนหน้าก็คือ สามสอง ประมาณ สามสองสี่ สี่ห้า นะครับ แต่ผมว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทะลุเลยนะครับ แล้วก็ชน trend line ตรงนี้นะตอนนี้ถ้าสีถ้าดูสี่ชั่วโมงนะครับ มาดูสี่ชั่วโมงกัน อ่าสี่ชั่วโมงเริ่มเริ่มทำเดี๋ยวต้องเป็น high เท่ากันหรือว่าเลยขึ้นมานิดนึงก่อนถึงจะเกิด divergence นะ อาจจะทำ divergence แล้วค่อยย่อลงมาแรงๆนะครับ ผมมองงี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปข้างบน แล้วค่อยย่อลงมานะครับสำหรับกราฟทองนะฮะ เพราะยังไม่ย่อแรงๆเลยนะฮะมีการขึ้นแบบยาวแบบนี้มาก ที่ตรงนี้ก็แรงแล้วนะ แต่ผมมองว่าน่าจะแรงได้มากกว่านี้นะครับ แล้วตอนนี้บวกกับการที่มันชน trend line ใหญ่ด้วยนะฮะ อาจจะเกิด divergence ก่อน ก็คือระหว่างวันนี้ย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ แล้วมันมีโอกาสที่จะลงแรงนะครับ โอเค